สวัสดีครับ ผมชาญเฉลิมสินทุเสนครับ วันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Nissan Tiida นะครับ สังเกตดูนะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ครับ จะได้ยินว่าเสียงเครื่องยนต์ที่รอบเดินเบาเนี่ย นอกจากรอบเดินเบาสูงแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีอาการสะอื้นขึ้นสะอื้นลงนะครับอื้นแล้วก็ลง อื้นแล้วก็ลง นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตออกจากอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปที่ สแกนเนอร์กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในวัดรอบของรถ Nissan Tiida คันนี้นะครับ จะพบว่ารอบเดินเบาตอนนี้อยู่ที่ 2,000 รอบ แล้วก็สวิงขึ้นสวิงลงนะครับ แล้วก็มีแถมมีไฟ check engine ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเกิดจากอะไรเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ครับหลังจากที่เราต่อเจ้าอุปกรณ์ที่จะเข้าร่วมการใช้งานกับสแกนเนอร์นะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มเข้าที่แอปพลิเคชันนะครับ ครับ ตอนนี้หลังจากที่เข้ามาแล้วก็เข้าไปที่เอเชียนะครับ แล้วก็เข้าไปที่นิสสันครับ เป็น เคาะเครื่องหมายถูกโอเคนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเชื่อมต่อกันอยู่ ครับ ครับมาแล้วนะครับให้เป็น Manual Select ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ให้เลือกที่ Far East นะครับ ก็จะขึ้นประเทศนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็อันนี้ Thailand คลิกที่ Thailand นะครับ ก็เลือกรุ่นเลยนะครับ ตรงๆเลยนะครับ Nissan อันนี้จะเป็น Tiida Hatchback นะครับ ครับ C11 โอเค ถูกต้องครับ ถามปีไม่รู้อะไรปีไหน Enter ปีสุดท้ายไว้ก่อนครับ มาดู Health Report กันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ให้สแกนก่อน ครับ จะขึ้นมาแล้วครับ ที่ ECM Engine Control Module นะครับ Find Fault Code 3 นะครับ ก็พบอยู่ 3 ตัวนะครับ ตอนนี้สื่อสารกันอยู่นะครับ สแกนได้ 58 67%แล้วนะครับ ครับ 75 83 ครับ 92 นะครับ 100% โอเคนะครับ อันนี้นะครับสาเหตุที่รถคันนี้ เป็นแบบนี้เพราะว่าเริ่มต้นเข้ามาเนี่ยมีอาการเดินไม่ครบสูบนะครับ การที่เดินไม่ครบสูบเนี่ยช่างก็ต้องหาก่อนนะครับว่ามันมีสาเหตุอะไรนะครับ สาเหตุมันมาจาก3อุปกรณ์3ตัวนะครับ ตัวแรกคือหัวเทียน ตัวที่2คอยจุดระเบิด ตัวที่3ก็หัวฉีด ใน3อย่างนี้มันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับ มันถึงทำให้เครื่องยนต์เดินไม่ครบสูบนะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากที่ได้มีการเปลี่ยนอะไหล่เสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้มีการประกอบชิ้นส่วนเข้าไปนะครับ ในขณะเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยมันจำเป็นต้องถอด ทั้งปลั๊ก Air Flow แล้วก็ปลั๊กลิ้นเร่งนะครับ พอหลังจากการถอดแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดการ ลืมค่าเดิมของก่อนหน้านั้นนะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือถ้าใครไม่เคยทำมาก่อนก็จะรู้สึกว่าตกใจว่าเอ๊ะผมทำอะไรผิดหรือเปล่านะครับ พอจากนั้นเสร็จปุ๊บก็จะต้องไปโทษไปต่างๆ นานาเลย ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ปัญหามันคือมันจำค่าเดิมไม่ได้ พอจำค่าเดิมไม่ได้เนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเราก็ต้องใช้สแกนเนอร์นี้ครับสแกนก่อนนะครับ ตัวแรกก็คือ ครับอ่าน fault code ก่อนนะครับ ว่า fault code มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เคาะไปที่ ECM นะครับ ซึ่งมันพบ fault อยู่ 3 ตัวครับ read fault code นะครับ ครับ ปรากฏว่าขึ้นมา 3 ตัวนะครับ มี102 นี่ก็คือ map sensor circuit ก็คืออาจจะมีการถอดปลั๊กตัวนี้ร่วมด้วยนะครับ ตอนนี้เสียบคืนเข้าไป state 0 ก็คือสถานะปกติ P0223 TP sensor circuit 1 นะครับP0123 TP sensor circuit TP sensor circuit 2 นะครับ ก็คือวงจรเกี่ยวกับ TP นี่ก็ throttle position ก็คือลิ้นเร่งนะครับ อ่ะเสร็จปุ๊บแล้วยังไงต่อครับ สถานะหนึ่งก็คือเป็นยังเป็นปัจจุบันอยู่นะครับ ก็คือปิดตำแหน่งนะครับ กลับมาครับ มา clear fault code ครับ Yeah, are you sure to clear fault code? Yes ครับถามว่าเราจะลบไหมใช่ fault code complete แล้วครับ ตอนนี้ไม่มี fault code แล้วครับ ครับ ก็ตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะได้ยินยังได้ยินเสียงเครื่องยนต์อยู่นะครับ จากนั้นมาที่ special function นะครับ แล้วก็เข้าสู่ self learning ครับ ครับ self learning con ครับ อันนี้หน้าจอนี้ก็จะบอกว่าให้ learning เป็นการ self learning control value to be clear ครับ ค่าต่างๆ จะถูกลบทิ้งหมดนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคครับ ครับ แล้วก็เคลียร์ครับ เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตัวที่ 1 นะครับ จากนั้นตัวที่ 2 ก็จะเป็น Idle Air Volume ครับ อันนี้เขาก็แนะนำว่าแบตเตอรี่ต้องมีค่ามากกว่า 12.9 โวลต์ที่ idle นะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์ 70-90 แล้วก็ เกียร์อยู่ในตำแหน่งP หรือ N นะครับ ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดไม่เปิดแอร์นะครับ จากนั้นก็ อุปกรณ์ไฟฟ้าปิดหมดพวงมาลัยอยู่ในตำแหน่งกลางครับ ไม่ได้มีการเลี้ยวอยู่นะครับ หลายเงื่อนไขที่บอกอยู่นะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บก็คลิกโอเคเลยครับทีเดียวครับกำลังเชื่อมต่อกัน ครับ Start กดปุ่ม Start ครับ บอกให้รอประมาณ 5 นาทีครับ ครับเดี๋ยวเครื่องก็จะดำเนินการต่อไปครับ ครับรอบเดินเบาลดลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ครับก็กำลังสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ ตอนนี้ก็เหมือนเป็นการปรับค่าใหม่ ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 รอบต่อนาทีแล้วนะครับ กำลังเรียนรู้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รอบเดินเบาครับ ในขณะที่กำลังสแกนอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ1,000นะครับ ได้ยินเสียงพัดลมไฟฟ้าทำงานแล้วนะครับ เครื่องยนต์ก็ยัง ทำงานอยู่นะครับกำลังเรียนรู้ learning ตัวเองอยู่ เหตุผลก็คือมันจำค่าเก่าไม่ได้ สิ่งที่มันต้องทำก็คือรอให้สแกนเนอร์เนี่ยสั่งทำการปรับให้เรียนรู้ค่าใหม่นะครับ พอหลังจากเรียนรู้ค่าใหม่เสร็จแล้วก็ ในรอบเดินเบาก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมครับ รอสักหน่อยนะครับ เกือบ 5 นาทีแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็น่าจะได้แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอบอก complete แล้วนะครับ ก็โอเคครับ รอบเดินเบาก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ 750 รอบนะครับ สวิงขึ้นสวิงลงนะครับ นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ระบบก็กำลังปรับตัวเองอยู่ นะครับ ลองเร่งเครื่องดูนะครับ ก็ปกตินะครับ ครับ ปล่อยเดินเบาก็กลับลงมาครับ มัน target ก็อยู่ประมาณ 750 รอบ ประมาณนี้นะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ในระบบก็กำลังบอกว่า พัดลมระบายความร้อนทำงานอยู่ที่ตำแหน่งเบานะครับ รอบต่ำนะครับ อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 95 องศาซีนะครับ รอบอยู่ที่ประมาณ 750 load signal ก็คือภาระทางไฟฟ้ายังไม่มีนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เปิด แล้วก็ระบบแอร์นะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ครับ เดี๋ยวจะลองเปิดแอร์ดูนะครับ ครับเปิดแอร์แล้วครับ air condition เป็น on แล้วนะครับ ลองเปิดไฟดูนะครับ ครับไฟก็เปิดเป็น on แล้วนะครับ จะได้ยินเสียงพัดลมวู้ขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้ก็ พัดลมระบายความร้อนสถานะเปลี่ยนมาเป็น high แล้วนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ